คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาแชร์จะ พาพี่น้อง เอฟ ซี ไป ฟังเรื่องเล่าครับผมของพ่อหลองนะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้น้ำเชียร์กับเกามาแชร์กะได้ไป โทรไปสอบถามอาการของพ่อกะได้ อัดคลิปไปพร้อมครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังอาการจากปากพ่อไปพร้อมๆกันเด้อครับผมกะเพิ่งจะได้โทรหาพ่อเนี่ยครับพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อวานโทรไปหาพ่อพ่อก็ว่าสัญญาณบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะพ่อก็เลย ตัดสายไปครับผมวันนี้ก็เลยโทรหาพ่ออีกครั้งหนึ่งถามอาการของพ่อ ก็เอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ รับชมหรือว่าได้ทราบข่าวพ่อไปนำกันครับผม ครับพ่อก็ยังเมตตาให้แนวทางมาพร้อมเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมนำกันนะพี่น้องเนาะขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เด้อครับผมที่คอมเมนต์มาครับผมขอให้พ่อหายเร็วๆนะพี่น้องเนาะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเบิ่ง พ่อกะเมตตาให้แนวทางมาเป็นเลขตั้งหลักเลขวิ่งคือเก่าแล้วครับผม เอาครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องไปเบิ่ง บางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะครับที่น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ได้โทรไปหาพ่อหลองครับผมครับไปรับชมกันเลยครับ
อันมันมันย่างบ่ได้แม่นบ่พ่อ อันเสียงเบาเบาพ่อ
อันนี้กว่า
อันมันมันเป็นจั่งใดก็พ่อที่แรกนั่นน่ะ
โอ้ยมันมันมันเชี่ยตัวนี้มืดตึ๊บเลย
อืม
คือยังคือยังไฟช็อตเนาะ
ตัว
อืม
มันเป็นอยู่ด้านเดียวนี่
เป็นอยู่ข้างเดียว
เป็นอยู่ทั้งหัวที่แขนตายขาตายทั้งหัว
ข้างขวา
ที่ว่าขาทั้งใต้ทั้งใต้ยังดีๆอยู่
ข้อย อืม
โอ้กินได้
บัดนี้อั่น
โอ้กินได้อยู่
ข้าวก็กินได้อยู่
โอ้หมดแรงไปเลย
อันแต่ว่ามันมันยกแขนขึ้นได้บ่พ่อ
ยกบ่ได้แล้วเป็นไรแล้วเนาะ
โอ้ เดี๋ยวหนูเมียหนูสิไปหาเด้อพ่อเด้อ
ครับ
อันขานี่ขานี่ก็ย่างบ่ได้แม่นบ่พ่อ
ยังบ่ได้ขากันลอยลอยมา
โอ้
ตาย ตายไปหนึ่งนะ
แม่ม
กำแขนเนี่ย
กำกำปั้นก็บ่ได้แม่นบ่พ่อ
ครับครับ
เป็นได้จักมื้อแล้วพ่อ
ว่าเป็นวันอย่างวันจะสองมือแล้ว
ตอนเป็นที่แรก
เป็นสอง
ตอนเป็นที่แรกมันวินบ่พ่อ
เออมันวิ่งว่าจะไปเล่นรถ
โอ้ย ยังสิไปแล่นรถอยู่
ไปเรียนรถเขาไม่ไป เขาจะว่าจะออกไป
กินข้าวเที่ยง
มัน เปิดเริ่มรถ
อืม
มันก็จะความดันลงดัน มันวิ่งมันจะมืดจะไปลงรถยาวรถนะ
อัน
อืมบ่เห็นหุ่งยาบ
ได้ได้เป็นลมบ่พ่อหรือว่ามืดซื่อ
แต่ว่าท้องใจยังดีอยู่
ท้องไส้ยังดีๆ อันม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 ันได้เป็นลมบ่ล่ะพ่อ
นะ
มันได้เป็นลมบ่
ๆพ่อได้เป็นลมบ่
โอ้ยพอพอ
บ่บ่มันเมื่อยอ่อนแรงมันวูบไป
อ๋อ
วิน
ไปแล้ว ขาลอยขาตายตัวนี้
แม่ม
ก็ทันหันกันเนาะ
บัดนี้ยามยามไปเหี่ยวบัดนี้เขาเจ้า ลูกโจมไปบ่พ่อ
โอ้ยคาดก็คาดไปได้ไม่ได้ค่อย
คลานก็คลานบ่ได้เด็กน้อยเอาไป โอ้แต่ว่าลูกสิไปเบิ่งสิไปหาอยู่เด้อพ่อ
ครับครับครับ
อัน บัดนี้เลขสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อ่า
เลขก็ยังเลขก็ยังสิเฮ็ดอยู่บ่พ่อ
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดอีกว่า
เลขก็เฮ็ดอยู่ <laughs> อีพ่อโอ้ยจะแม่นเก่งเนาะสิเก้าสิบแล้วเดะค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
สู้ชีวิตป๊าดยังสิไปแล่นสามล้อจนว่า
เฮ็ดตามรอผมก็ไม่เขาจ้ะ เขาเขาไปจ้ะ
จ้า
คนออกไปแล้วเปิดน้ำ
เพิ่นก็เว้าค่อยๆพ่อมันปากเบี้ยวบ่หั้นนี่พ่อ
นะ
ปากเบี้ยวบ่
ไม่ว่าดีๆคนนี้ก็ดีๆ
อืม
ขาลอยขาตายกัน
หมอว่าจั่งใดล่ะพ่อ
หมอว่าจั่งใดบัดนี้พ่อ
ครับบอกว่าว่าควบคุม
ดังๆแหน่พ่อ
ความดัน
เพิ่นเว้าค่อยๆค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เมื่อยพร้อม โอ้ย มัน โรค
ป่วย
คนบ่ป่วยจักเที่ยเนาะ
อืม
เป็นก็มาเป็นแบบนี้เลย ฟังนำเชียร์เอาเด้อค่ะ
แม่อยู่จั่งใดครับ
อยากเรียกก็ได้ครับว่าว่า
เขียนเลขบ่ได้เพราะว่ามือมือเป็นมันเป็นข้างขวา
ข้างขวา
ทางใต้ยังดีอยู่นี่
ข้างซ้ายดีๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม
หาที่อยู่ทางใต้ว่าเอียงนะ
อืม
หมู่บ้านลูกเอาลงก่อน
ตาย มันตายไฟทั้งหัวเลยเป็นไงพวกยากเนี้ย
ครับ
ค่ะ อันเลขวิ่งเฮาตัวไหนล่ะพ่องวดนี่
คนหนึ่งมันหนักสอง หา
ครับสองกับห้า
ถามเลขเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อก็เลย กำลังใจเนาะ
มันเริ่มเรียกแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว
ลืมแล้ว
ลืมพร้อม
ห้องห้องตั้งจิตที่ไว้ก็ได้ เรียกมันติดแต่วันนี้มันน่ะ เขาตั้งเลขเจ็ดไว้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์
อันเจ้าตั้ง
อ๋อ เจ็ดแปดเก้าศูนย์
อืมคันเว้าเรียงเลขนี่เสียงดังๆเด้อค่ะ <laughs>
หนึ่ง <laughs>
ตั้งเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไว้
ค่ะ
มันตั้งไว้หกตัวนะ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ
สามที่หาที่ได้นะ
ค่ะ อันนี้อันน้ำเชี่ยเฮ็ดเป็นอยู่พอสอน แต่ว่าเลขอันตั้งหลักที่ว่าเลขวิ่งกันแม่พ่อ
เลขที่มันตัวนี้ แต่ว่าตัวเรื่องมันน่ะ สามศูนย์หกโอ้สาม สามหกศูนย์ สาม สามหกศูนย์สองหกนะ
สามหกศูนย์สองหก
ครับ
เลขวิ่งสองกับหก
อ๋อ ครับผม
ครับ บางหนึ่งมันสองกับหา
ครับ
มันหลุดมันไปลาง
มัน
สองไปล่าง
มันได้ออกศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์สามตัวพวกนี้
พ่อถือบ่ว่าหันนี่
คนหนึ่งคนหนึ่ง
งวดว่าหันบ่ถือ
คนหนึ่งเดี๋ยวมันก็ ชื่อหกเก้ากับหาเก้าเก้าหา
บ่ได้กลับ
อืม
ครับตัวเป็นกันปัญหานะ
อันเลขเด่นเฮาสองตัวเด้พ่อบัดนี้
สองตัวมัน เรียกเรียกเรียกว่านี่มันมันเลขอะไรที่กับเจ็ดลูก
สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ดเด้อครับผม
ครับ
อืม
ที่กับเจ็ดเลขก็ดับที่แล้วดับที่เหลือเลขเจ็ดเดี๋ยวน้ำมัน
เอาดับสี่ที่บัดนี้
อืม
เหลือเจ็ด
สี่ดับ
ดับที่
ตัวเดียว
ว่าอ่านมันดับเจ็ดเนาะ
อืม
อันนี้มันดับเลขที่ เลขเลขที่กับเจ็ดแต่มันมีแต่เลขเจ็ดหมดเนาะเลขเจ็ด
เอาเจ็ดไปจับกับ
เลขวิ่งเนาะ
เลขวิ่งอิหยังก่อนเมื่อกี้นี่
เจ็ดสองกับเจ็ดหก
เลขวิ่งสองกับหกบ่
ครับผมแมน
ครับ
สองกับหก เพราะว่า
ขั้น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 สมมติว่า มันเอาเลขล่างมาเลขล่างมันศูนย์สองมันติดติดเลขวันนี้หากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ด
มันติดเจ็ดตัวเลข เจ็ด
เจ็ดนี่มาแรงเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
เจ็ดมาแรงเด้อครับผมเพราะว่าติดหลายสูตร
เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลย
เอาสิถามเลขหลักพ่อหลองบ่
ว่าครับ
ถ้าถ้าตัวเทิงรู้แล้วตัวล่างก็คือส่วนที่บ่มีแหละเพราะเพราะเป็นหยัง
อ๋อเจ้ารู้แล้ว
อ่ารายได้ครับผม
อืม
เมื่อกี้พอว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้
ผู้ ผู้สอบผู้ อันหยังก็ผู้สืบทอด
ผู้สืบทอด
เพิ่นเพิ่นสอนให้
สอนท่านได้หมดเด้อครับผมไปหาพ่อพ่อจะให้สอนอีกให้พ่อสอนอีกอยู่
อืม สิเมียนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมบ่แน่อาจเดือนหน้าเนาะ
ครับ เดือนกรกฎานี่แหละพ่อ
คันเลขออกเรื่องคันเลขออกเรื่องเลขออกเจ็ดตัว คันเลขแค่โออกเลขออกศูนย์หา เพราะว่าสามสี่หาท่านใจเขาคือเป็นเลขเรื่องเรื่อง
เลขสิออกศูนย์เจ็ด
ครับ
กับศูนย์ห้า
ครับ
ตัวเทิงตัวใต้
ครับ
ถ้ามันออกเลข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 มันดับพุทโธแค่นั้น ถ้ามันออกรับกันเลขออกเจ็ด
จ้า
เลขออกเจ็ดทั้งใจก็มันออกทั้งใจเลขออก
<laughs> โอ้ยจักว่าเป็นอิหยังเนาะ อันแต่ก็กินข้าวแซ่บแม่นบ่พ่อ
ตกใจ
ไว้ ครับเพราะว่า
โอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อเดี๋ยวลูกสิไปหา อันบ่แน่อาจสิได้เมียเดือนหน้าพ่อ ค่ะ สู้สู้
เพราะ เพราะมาผมบอกไปว่า
มื้อใดล่ะพ่อ
โอ้มันมีที่
โอ
ที่แห้
ย ยังใจหึดบุญบั้งไฟนำหมู่อยู่เบิ่งเนี่ย
ไฟก็จะแห้งกับเปิดกับเปิด นี่ยากง่ายก็
อื
ครับ
มันไม่ชอบ
ม
ของไฟแสนของไฟล้านบ่พอ
ครับ
พ่อ อันขานี่คือกับแขนนี่คือลอยไปเลยแอ้แล่เลยแม่นบ่พ่อ
ลอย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  ทั้งพวก
อืม
นี้คือยา
คนแข็งแรงตลอด
อืม อืม พ่อสำเนียงว่าสิเข้าไปหาอยู่ไปเอาเงินผู้เฒ่าก่อนว่าซั้น
ครับ
เอ้า จั่งใดก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อพ่อ เดี๋ยวหนูเมียหนูสิไปหาเด้อ
ครับ
ครับ
ให้ช่วงให้เศร้าเด้อพอ
อืม
กินยา
อันเขาให้กินยาอิหยังล่ะพ่อ
หมอมาให้หมอ แต่อยู่หมอใช้เป็นไม่กินมา เลือดอัดตัดเตียง
โอ้ เส้นเลือดอุดตัน
อืมยาขยายเลือดเด้อครับผม
เลือด
อืม อันเขา เขาว่ามันสิคืนบ่ล่ะพ่อ
ครับเจ้าอีกแล้ว
ฮะ หมอหมอว่ามันสิดีขึ้นบ่พ่อสิแข็งแรงคือเก่าบ่
ไป ห่วยกับเพิ่นกับเพี้ยนอีกหอยได้เนาะถ้าจะตายเพิ่นก็บอกว่า
หมอ
อิหยังก็เฒ่า
จากคือว่าเพิ่นว่าหมอวิไสเก่งนี่แหละ แล้วพอ
ครับ
ถือว่าเป็นหมอที่เก่งแถวนั้นนั่นย่านนั้นมั้งครับ
ระวังระวัง อืม เอา ลูกก็สิรบกวนส่ำนี้เด้อพ่ออยู่ดีมีแรงนอนหลับ้ฝันดีสู้ๆเดี๋ยวลูกไปหา
สูๆ ครับผม
ครับ
ค่ะ ส่วงเช้าเร็วๆเด้อพ่อเด้อ ค่ะอยู่ดีมีแรงพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วง เอาพ่อน้ำเชียกับเก่ามาเชียอาสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อเด้อ
ครับพ่อสวัสดีครับ
พ่อหวัดดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ แอดมินก็มาแชร์กันนำแชร์กับโทรไปถามข่าวพออีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผมครับ
โทรเพิ่นเพิ่นรับยาก
ครับผม แต่ว่าเมื่อกี้เบอร์น้ำแชร์เพิ่นรับไว้อยู่ดิ
<laughs> เอาว่าแต่น้ำเชียโทร
<laughs> ครับ
อันเพิ่นก็เว้า เสียงเบาคือจั่งพี่น้องเห็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปกติก็ เบาอยู่แล้วเนาะ
ครับบ่มีแห้งก็คอยไปอีกครับผม
ค่ะ ค่ะ วินที่แรกค่ะท่านผู้ชมวินแล้วก็วูบ ข้างขวาดิเนาะ
เพิ่นว่าคือไฟช็อตเนาะจืดไปเลย
อืมข้างขวา
ข้างขวาลอยไปเลยครับผม
ค่ะ ขยับบ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมยังสิไปแล่นสามล้ออยู่มื้อนั้นค่ะโอ้ยพ่อสิเก้าสิบปีแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเหลือสองปีก็เก้าสิบปี โอ้ ตะเดียตนเนาะ
ครับ
จั่งใดก็ขอให้หายไวๆเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเว้าตัวเลขเห็นบ่ค่ะเสียงดังฟังชัดพุ่นเด้
<laughs> ตอนแรกว่าเพิ่นว่าเพิ่นจำบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ก็เออเพิ่นยังจำได้อยู่
ผู้เฒ่าเนาะค่ะเพิ่นก็ต้องการกำลังใจเทิง หัวไปนำแหน่เพิ่นก็มักเดะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เนาะ
แม่น
น้ำเชียว่าแต่น้ำเชียเว้านี่กับพ่อสำเนียงกับพ่อรองนี่หัวตันๆกับปู่ <laughs> แนวผู้เฒ่าเนาะพอพอศรีบุรีรัมย์คือกันเดะว่าแต่เว้ากับข้อยหัว พอศรีบุรีรัมย์นั่นก็เกือบสิส่ำพ่อรองพู้นเด้อค่ะท่านผู้ชม ที่ให้เลขล่างเก่ามาเชียร์ไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับก็ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมแอดมินก็มาเชียร์ก็สิเขียนตัวเลขให้ครับผม ที่พอบอกมาคือเลขตั้งหลักเลขวิ่ง แล้วก็เลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะครับ บางอ่าครั้งก็สัญญาณหรือว่าพออาจสิบอกค่อยไปครับก็จะไปเรียบเรียงใหม่เด้อครับผมสำหรับแนวทางที่พอบอกตัวเลขครับผม
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เด้อครับผมที่คอมเมนต์
เป็นห่วงเนาะ
ในคลิปครับผม เป็นห่วงพ่อแล้วก็ให้กำลังใจพ่อครับผมขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยเด้อครับผม
ตามที่จริงน้ำเชียก็สิบ่โทรไปขอเลขเดะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อั่น เพราะว่ามื้อ มื้อคืนเราเว้าบ่ บ่ถนัดเนาะ
ครับ
สายตัดไป โทรจั่งใดก็บ่ติดค่ะ บัดนี้ก็เว้าแหย่ไปเนาะค่ะ ก็เลยถามเรื่องเลขไปนำค่ะ
<laughs> ถามข่าวเพิ่นล่ะครับผมก็เลย
ที่จริงนี่สิตั้งใจโทรไปถามว่าพ่อเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด เป็นหยังคือเกิดขึ้นจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นห่วงพี่น้องก็อยากรู้คือกัน
ครับประมาณนี้เด้อครับผม
อะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ